มายด์ชี้แจงแล้วหลังถูกโยงประเด็นพลอยโต้งพร้อมยืนยันความสัมพันธ์ทั้งคู่ จากกรณีที่ก่อนหน้านั้นทางพลอยเชอร์มานได้ออกมาฟาดแรงถึงโต้งจนมีหลายคนได้โยงไปถึงมายด์พัชรบุตร ที่เคยเป็นข่าวกับโตโน่มาก่อนหน้านี้ เพราะมายด์เคยยอมรับว่าเคยคุยกับโต้งจริง แต่แค่คุยแป๊บเดียวเท่านั้นพอเกิดเหตุอีก ก็ทำเอาหลายคนสงสัยว่าใช่มายด์อีกไหมนะ นั่นเอง ล่าสุดมายด์ได้ออกมาชี้แจงเรื่องราวนั้นแล้ว ว่าสวัสดีค่ะมายด์ค่ะ รู้ว่าทุกคนก็คงเบื่อหน้ามายด์แล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะโดนโยงโดนด่าโดนว่าโดนตัดสินไปแล้ว ทั้งที่บางเรื่องมายด์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ล่าสุดลงสตอรี่ไปทานข้าวก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าเล็บกับแหวนดันไปเหมือนกับคนนั้นคนนี้ วันนี้ก็จะมายืนยันว่าบุคคลในภาพไม่ใช่บุคคลในข่าวแน่นอน เหตุผลที่ต้องลบเพราะไม่อยากให้ใครมาเป็นประเด็นแค่นั้นเอง มายก็เคยทำผิดมาแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นมายก็ออกมายอมรับและขอโทษ ในส่วนที่มายทำผิดไปแล้ว พอมีเรื่องเกิดใหม่มาอีก ไม่ว่าจะใช่หรือไม่ใช่มายแต่มายก็โดนด่าซ้ำ เรื่องของมายกับบุคคลในข่าวมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยเรียนด้วยซ้ำ แค่มันเพิ่งมาเป็นข่าวแค่นั้นเองค่ะ